ฉันไม่ขายแล้วรถคันนี้เอาของเอาเสื้อผ้าแกออกไปให้หมดเลยฉันไม่ขายแล้ว
เฮ้ยหยกไหนบอกว่ารถคันนี้100,000ไงเนี่ยฉันก็เตรียมเงินมาแล้วแกทำแบบนี้หมายความว่าไง
ที่รักแค่ขายไปเถอะไปซื้อรถไฟฟ้าเหมือนที่เราคุยไว้ดีกว่านะ
แกเอารถฉันไปขับแค่2-3 วันบอกว่ารถฉันมีปัญหายิบย่อยเยอะแยะแล้ววันนี้ยังจะมีน้ำหน้ามาบอกว่าเบรกรถฉันไม่ดีอีกรถฉันมันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่คนที่มีปัญหามันแกมากกว่าจะมาต่อราคากันตรงๆแบบเนี้ยฉันไม่ได้โง่นะ
หยกรถแกมันก็เก่าแล้วป่ะมันก็จะมีปัญหาบ้างอะ โอเคโอเคฉันไม่พูดแล้วก็ได้งั้นก็ตกลงตามเดิม100,000โอเคยัง
ไม่ฉันไม่ขายให้แกแล้วถ้าอยากได้รถมากก็ไปซื้อกับคนอื่นไป
หยกนี่เราเป็นเพื่อนกันนะทำไมแกทำแบบนี้วะ เออไม่ขายก็ไม่ขายฉันไม่ง้อกันหรอกฉันมีเงินฉันไปซื้อที่อื่นก็ได้
ระดาเดี๋ยวก่อนระดาระดา ที่รักระดามันก็บอกราคาเดิมแล้วพี่ว่าหนูคิดมากไปเปล่า
หนูเนี่ยนะคิดมากพี่บอสเราซื้อรถมาไม่ถึงปีขายให้มันต่ำกว่าราคาตลาดด้วยซ้ำหนูลดราคาไปให้มันตั้งหลายหมื่นมันไม่ขอบคุณเราสักคำถึงต่อให้มันซื้อรถไปอนาคตรถมีปัญหามันก็มาโทษเราสองคนอยู่ดี พี่บอสมาดูนี่ น้ำมันหนูเติมไปเต็มถังมันเอารถไปใช้เหลือไม่ถึงครึ่งถังด้วยซ้ำ
หยกพี่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ระดาเลิกคบกับหยกแน่เลย
แต่ถ้าหนูขายรถคันนี้ให้มันหนูกับพี่ได้เลิกคบกันจริงๆแน่เพื่อนที่ไหนมันทำกันแบบนี้เอาเปรียบกันแบบนี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ที่รักนี่ร้านเพื่อนพี่เองเพิ่งเปิดใหม่เลยนะอยากได้กำไรข้อมือทองไม่ใช่เหรอเข้าไปดูหน่อยปะ
หนูว่าเราไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
ทำไมอ่ะ ร้านเพื่อนพี่เพิ่งเปิดเองนะเชื่อพี่เถอะเขาไม่โกงแถมลดราคาให้ด้วยพี่ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ
พี่ลืมไปแล้วเหรอว่ารอบที่แล้วที่พี่ซื้อเครื่องดูดฝุ่นจากเพื่อนพี่เขาลดให้พี่700แต่ว่าพี่ต้องเลี้ยงข้าวคือต้อง2,000แน่ ยิ่งเป็นเพื่อนกันยิ่งต้องแยกแยะนะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจไม่มีใครเขาเอามารวมกันหรอกไปเร็วกลับบ้าน
วางใจได้เลยนะเว้ยบอสเรื่องโปรเจกต์บ้านมึงอะกูไม่เอากำไรเลยส่วนเรื่องวัสดุอะมึงต้องห่วงเลยนะเว้ยกูใช้ของที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
หยกกับพี่บอสก็เพิ่งจะสร้างบ้านกันครั้งแรกอะยังไงรอบนี้รบกวนพี่แมนช่วยด้วยนะคะ
เรื่องแค่นี้สบายมากเลยเพราะว่าพี่กับบอสอะโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
ขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ยพี่บอส ห้องเราอยู่ยังไม่ทันถึงครึ่งปีอะทำไมวงกบประตูมันร้าวขนาดนั้นน่ะ แล้วเนี่ยปลั๊กไฟก็หลุดออกมาพี่โทรบอกพี่แมนให้มาซ่อมให้หน่อยได้ปะ
พี่โทรบอกแล้วบอกไม่ว่างอ่ะถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเข้ามาซ่อมให้
อีกแล้วเหรอ ไหนพี่แมนบอกพี่ว่าใช้วัสดุที่ดีที่สุดทำให้ไงรอบที่แล้วก็เหมือนกันฝ้าจะร่วงลงมาดีนะหนูเห็นเรียกช่างมาซ่อมทันอะไม่งั้นพังหมดทั้งบ้านแล้วมั้งอันตรายเกินไปไหมเนี่ย
ถ้าพี่รู้งี้ตอนสร้างบ้านนะพี่ไม่ให้มาทำดีกว่าถ้าไม่ใช่คนรู้จักพี่ฟ้องไปแล้วป่านเนี้ย
เห็นไหมล่ะนี่คือผลของที่พี่ไว้ใจคนรอบข้างมากเกินไป
ที่รัก
อืม
พี่ว่าจะไปเลี้ยงประธานตีหน่อยหนูว่าไปร้านไหนดีอะ
ไปร้านรุ่นพี่พี่ดีไหมร้านนั้นกับข้าวก็อร่อยดีนะ
โอ้ยไม่เอาอะยิ่งรุ่นพี่หรือเพื่อนฝูงแบบเนี้ยคนรู้จักยิ่งไม่กล้าไปเลยโดนมาตั้งเยอะเข็ดแล้วเนี่ย
ก็จริงแหละซื้อของแพงเนี่ยอย่าไปซื้อกับคนรู้จักเพราะเวลาจะต่อราคาเขาก็ติดเกรงใจส่วนขายของให้เพื่อนก็ไม่ work เดี๋ยวมันก็มาบ่นว่าของพังนู่นนี่นั่นของไม่ดีสารพัดอย่างงู้นอย่างนี้อีกแต่ถ้าเป็นร้านอาหารก็คงไม่เป็นไรหรอกกินเสร็จจ่ายตังค์ไม่มีปัญหาตามมาไปร้านรุ่นพี่พี่นั่นแหละถึงแม้ว่าเขาจะแถมผลไม้ให้แค่จานเดียวแต่ว่าก็แสดงถึงความมีน้ำใจแล้วก็พี่ก็ได้หน้าไปด้วยไง
ก็จริงนะ หนูนี่ฉลาดที่สุดเลย เดี๋ยวจองเลยนะ
โอเค
เครื่องดื่มครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ช่วงหยุดยาวนี้ท่านประธานไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนครับเนี่ย
ผมว่าจะกลับบ้านเกิดนะครับ พอดี2-3 ปีมาเนี้ยแม่ผมเริ่มหูไม่ค่อยได้ยินละผมก็เลยว่าจะกลับไปเยี่ยมท่านซะหน่อย
ท่านประธานคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหยกขอที่อยู่บ้านของท่านประธานได้ไหมคะ พอดีอยากจะส่งดอกไม้แล้วก็ผลไม้ไปเยี่ยมคุณแม่ค่ะ
ดีเลยครับ งั้นขอบคุณมากนะ มาชนแก้วกันครับผม
พี่บอส หนูใส่ที่อยู่แล้วพี่ตัดผ่านบัตรให้หน่อยนะ
โหเครื่องช่วยฟัง26,000เลยเหรอ ซื้อให้ใครเนี่ย
ก็ซื้อให้แม่ท่านประธานตีไง ก็วันนั้นที่เขาบอกว่าแม่เขาไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ถ้าสั่งวันนี้ก็น่าจะถึงทันท่านประธานกลับบ้านพอดี
เดี๋ยวนะ มันแพงไปไหมเราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเองยังไม่ได้สนิทใจกันขนาดนั้น
ท่านประธานเขามีโปรเจกต์อยู่ในมือเยอะแยะ ถ้าได้ทำงานร่วมกันไปนานๆรับรองว่าอาชีพพี่อะมั่นคงขึ้นแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนแบบท่านประธานตีเนี่ยเขาก็น่าจะกังวลเรื่องสุขภาพพ่อแม่เขาเป็นหลักอะถ้าพี่ซื้อให้เขาเขาก็จะจำพี่ไปตลอดเลยไง ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ
เดี๋ยวไปซื้อก็ได้ ถึงตอนนั้นไม่ใช่เงิน26,000จะหายไปฟรีๆนะ
ไม่ฟรีแน่นอน
ที่รักพี่มีเรื่องจะบอก คือวันนี้พี่ไปกินข้าวกับประธานตีใช่ไหมประธานตีบอกว่าอาทิตย์หน้ามีโปรเจกต์ให้พี่ทำเยอะแยะเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่กับประธานตีก็สนิทกันแล้วใช่ไหม
มีมากกว่านั้นอีกคือตอนที่คุยงานกันใช่ปะเขาเรียกพี่ว่าพี่ชายเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเลย
พี่บอส ถ้าพี่บอสมีงานเยอะ มีเงินเยอะๆแล้วสัญญากับหนูเรื่องหนึ่งได้ไหม
สัญญาว่าอะไร
บ้านเนี่ยหาคนมาซ่อมใหม่เหอะ หนูว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยอะไม่รู้จะพังลงมาตอนไหน
ได้เลยค่ะอะไรที่ควรแก้เดี๋ยวพี่แก้ให้
แต่ว่า
ห้ามให้คนที่รู้จักมาทำให้
ถูกต้อง
<laughs> พี่รู้ดีใจ